เอาขอบคุณเยอะๆมากแข็งแรง ขอบคุณมาก เอาขอบคุณมากเลย ขอบคุณมาก ขับรถมา
ครับประชาสัมพันธ์นะครับท่านผอ. มาลิ คงสกุลนะครับ ฝากประชาสัมพันธ์ชุดขาวนะครับท่านที่แต่งเครื่องแบบปกติขาวไว้ทุกข์ยังอยู่ในศาลาบำเพ็ญกุศลเรียนเชิญถ่ายรูปร่วมเป็นที่ระลึกด้านหน้าเครื่องนั่งรถศพสักครู่นะครับเรียนประชาสัมพันธ์นะครับเรียนเชิญโดยท่านผอ.มาลิคงสกุลนะครับท่านที่ ได้ความกรุณาแต่งเครื่องแบบปกติขาวไว้ทุกข์มาร่วมในพิธีพระราชทานเพลิงศพ คุณพ่อบำเพ็ญคงสกุลนะครับเรียนเชิญอย่างด้านหน้านะครับเครื่องนั่งรถศพเพื่อถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะครับประชาสัมพันธ์เรียนเชิญจากท่านผอ.มาลิคงสกุลครับ
ครับ พี่ป้า เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ ถามอะไรพี่
ครับประชาสัมพันธ์เรียนเชิญนะครับสำหรับ เพื่อนๆเจ้าหน้าที่ที่ยังแต่งเครื่องแบบปกติขาวไว้ทุกข์มาร่วมในพิธีพระราชทานเพลิงศพคุณพ่อบำเพ็ญคงสกุลท่านผอ.มาลินะครับมีเรียนประชาสัมพันธ์เรียนเชิญมา ครับกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่กรุณาเดินทางมาร่วมประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพคุณพ่อบำเพ็ญคงสกุลมากมายหลายร้อยท่านเลยทีเดียวในวันนี้หาก ดวงวิญญาณของคุณพ่อบำเคงสกุลอยากรู้ด้วยยานวิถีใดๆก็แล้วแต่นะครับท่านคงจะดีใจนะครับที่ได้เห็นคนที่รักท่านได้เห็นคนที่เคารพท่านนะครับมาร่วมแสดงความอาลัยต่อการจากไปของคุณพ่อบำเพ็ญคงสกุลนะครับมาร่วมในพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันนี้ นะครับนำเรียนประชาสัมพันธ์นะครับหากท่านผู้มีเกียรติที่เคารพยังไม่มีธุระเร่งด่วนอันใดนะครับทางคณะเจ้าภาพครอบครัวคงสกุลเรียนเชิญยืนร่วมในพิธีพระต่อไปนะครับนำเรียนประชาสัมพันธ์เรียนเชิญนะครับโดยท่านผอ.มานิตคงสกุลเรียนเชิญคณะบุตรธิดาเขยสะใภ้และบุตรหลาน ครอบครัวของคุณพ่อบำเพ็ญคงสกุลผู้วายชนถ่ายรูปเป็นที่ระลึกอย่างการนั่งตั้งเคารพศพสักครู่นะครับเรียนเชิญประชาสัมพันธ์ด้วยความเคารพครับ
เรียบร้อย โอเค เอาน้องสองคนมาให้กระตูละมาสองคนเลยสองคนสองคนพอ 10 นาทีนะถ้าใครจะถ่ายรูปตอนนี้ก็พระราชทานเพลิงต้องการดำเนินการต่อไปหลังจากนี้ครับ เอาหันหน้าดีๆ โอเค
ครับ หลังรุ่นเจ็ดหีบแล้วก็ ลูกหลานขึ้นไปบนเลยนะครับ เอาลูกชายขึ้นไปหลังบนก่อนช่วยกันยกร่างของสจ.ลงมานะครับ
เราทำให้ที่
ขอแรกผู้ชายอีกครับ
ครับขึ้นไปช่วยเลยนะครับแล้วก็ญาติพี่น้องขึ้นไปนะครับ
ระวังด้านอุโล ของในจ้าวางเลย ช่วยกันนะครับ ตามลูกหลานมาเลยนะครับลูกและหลานได้หมดทุกคนนะครับ
ไป
เป็นการซื้อที่ซื้อทางนะครับให้กับ
อ่ะ
ลุงนะครับเป็นครั้งสุดท้ายจ้า
ใครใส่ไปแบงค์ได้หมด แบงค์500 5,000อะไรใส่ไปเลยแบงค์ร้อย
อย่าเพิ่งไปไหนนะ
ใส่
ใส่แล้วอย่าเพิ่งไปไหนนะจ๊ะ
ใครเป็นแม่ไม้ก็เป็นพ่อไม้ได้เดี๋ยวก็ได้ใหม่แล้วใส่บุญซะ เอ้าไม่ทำบุญทำไมอ่ะ ก็บอกพ่อไม้แม่ไม้
เดี๋ยวว่าตามดังๆนะคะนะโมตัสสะ
จ้า นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
แม่พระธรณีเจ้าเอ๋ย
แม่พระธรณีเจ้าเอ๋ย
อยู่แล้วหรือยัง
อยู่แล้วหรือยัง
อยู่สังขาตัง
อยู่สังขาตัง
โลกังกวิทู
โลกากวิทู
ภูมิเจ้าที่เจ้าเอ๋ย
ภูมิเจ้าที่เจ้าเอ๋ย
อยู่แล้วหรือยัง
อยู่แล้วหรือยัง
อยู่สังขาตัง
อยู่สังขาตัง
โลกังกวิทู
โลตังกวิทู
ยายกะลา
ยายกะลา
ตากะลี
ตากะลี
เจ้าของที่เจ้าของทาง
เจ้าของที่เจ้าของทาง
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะขอซื้อที่ซื้อทาง
จะขอซื้อที่ซื้อทาง
ให้แก่
ให้แก่
เอ่ยชื่อผู้วายชน
นายบำเพ็ญคงสกุล
หากแม้ท่านเกิดชาติหน้าฉันใด
หากแม้ท่านเกิดชาติฉันใด
ขอให้ท่าน
ขอให้ท่าน
ได้มีที่มีทางอยู่
ได้มีที่มีทางอยู่
อยู่อย่างมีความสุขความเจริญ
อยู่อย่างมีความสุขความเจริญ
ด้วยเทอญ
ด้วยเทอญ
กายกรรม
กายกรรม
วจีกรรม
วจีกรรม
มโนกรรม
มโนกรรม
ขอท่านโปรดอโหสิกรรม
ขอท่านโปรดอโหสิกรรม
อิติสุขโต
อิติสุขโต
อะระหังพุทโธ
อะระหังพุทโธ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
ปัทวีคงคา
ปัทวีคงคา
พระภูมิเทวา
พระภูมิเทวา
ขมามิหัง
ขมามิหัง
ทุกท่านยกพานขึ้นจบค่ะ
เสร็จแล้ววางด้านปลายเท้าเลย
อ้าว ตรงนี้ ตรงนี้หลบครับ
ด้านปลายเท้าเปิดทางจ้า
หลบไปครับ หลบไปครับ หลบ หลบ
ขออนุญาตนะครับ
เดี๋ยว ใจเย็น
ใจเย็นจ้ะ เดี๋ยวเราให้ดูนะครับ เดี๋ยวให้เราสั่งเสีย รอสักครู่นะครับ ขอทางเจ้าหน้าที่ทำพิธีก่อน
อ้าว หลบก่อนครับ
ไอ้นี่มันต้องเอาออกนะ เผาไม่ได้ ไอ้เนี่ยเครื่องราชเนี่ย
จ้า กำลังถอดอยู่จ้ะ
เดี๋ยวเขาแกะให้
ใจเย็นจ้ะ
มา ส่งมาให้เรานี่
อ่ะ เก็บไว้นะคะ
จ้ะ ไม่ต้อง เอาเฉพาะเครื่องราช
มา มา อยากดู มา
มีดมา
ที่สุดของพวกเราก็คือตรงนี้
เดี๋ยวด้านหลังระวังนะคะ เดี๋ยวปลายมีดโดนนะคะ
หมวกใส่ไปด้วยไหม ให้แกพกไปเลย ไป
ไม่ เก็บไว้ครับ
อ๋อ เหรอ เอามา
เนี่ยแล้วใส่พานตั้งไว้
ไปนู่นวัดโนนพุทธ จะไปอยู่ด้วยอ่ะ ฮะ
นี่เป็นไง
ไอ้นั่นมันเป็นพลาสติกอ่ะนั่นน่ะมันได้เลย
เป็นครุฑเราเผาให้ไม่ได้ครับ
เออ
เป็นเครื่องข้าราชการทั้งหมดเราจะไม่เผาครับ ถือว่าเป็นของในหลวง
เอามีดตัดไม่ได้ มีดตัดได้ป่ะ
มีมีดคมๆมะ
เนี่ย
ไม่
อยู่
รู้ว่าแก่ได้
ข้างในสระ
งัดเลยป่ะ เออ เป็นแล้วก็ไม่ลงมา
ได้แล้วลูกได้แล้ว
อืม นี่
ขออนุญาตนะครับ ทางด้านปลายเท้าเปิดจ้า ชื่ออะไรครับ บอกชื่อด้วย เดี๋ยวน้ำกระเด็น ท่านใดมีความประสงค์ในใจจะกล่าวลาเป็นครั้งสุดท้ายเชิญครับ เข้ามาได้เลยครับ เข้ามาได้เลย ตอนนี้เราจะ
ป๋าไปดีนะ มีความสุขนะป๋า
ได้ตอนนี้ ทำอะไรเหรอ
ไม่เรา
เนี่ยใส่ไปได้
ได้
พร้อมนะคะ ขอแรงค่ะ
ขอแรงผู้ชายอีกหนึ่งทีครับ
ผู้ชายแข็งแรงเร็ว
แรงหน่อยจ้ะ
บนนะคะ ยกขึ้น
จับท่อนบนอย่างนี้ เอามือช้อนด้านในจ้ะมือจับด้านใน มือจับด้านในขอบบน
เหยียบขอบล่างไว้เหยียบ
สองสามยกจ้ะ
เออ
ช้อนตูดด้านล่างเลย
ระวัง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 โอเค
น้อมส่งเทวดากลับสู่สวรรค์พร้อมกันนะครับผมจาก ผู้สู่ภพภูมิที่สูงนะครับ ขอแสดงความเสียใจด้วยกับผู้วายชนและญาติครอบครัวด้วยนะครับผม
อ๋อแล้วก็ประหยัด ใครที่ยังไม่ได้วางดอกไม้จันทร์ค่ะ
ใครยังไม่ได้วางไหมคะ ใครยังไม่ได้วางคะ
โอ้ยโทษครับ
ขอทำพิธีหน่อยแล้ว
ขอเข้าพิธี
ขอเข้าพิธีเลยครับยกอันนี้ออกเลยครับ
พิธีหลวงยังไม่เสร็จ
เอาวางเลยวางให้เสร็จก็ได้อ่ะ
ติดขาครับติดขา ขออนุญาตครับ
เดี๋ยวเราให้เข้าแป๊บนึง
เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยว
แป๊บนึง เข้าทางด้าน
อันนี้
ไว้ตรงนี้เลยครับเดี๋ยวต่อกัน
ป๋าไม่ดีนะป๋า
นะครับแล้วออกทางด้านขวามือนะครับ
เชิญเลยครับเจ้าพิธี เชิญเลยครับ เดี๋ยวก่อนฮะเดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนให้รอภาพก่อนนะภาพไปถึงภาพไปดิ ไปดำเนินการ
นี้เป็น
หยิบดอกไม้ จันทร์นะครับ แล้วก็จุด วางแล้วก็วางได้เลย
ยึดไว้ข้างด้านล่างครับยัดไปลึกๆเลยครับ
หยิบแล้วก็จุดวางได้เลยครับ
วางเลยครับ
ยัดด้านใต้ยัดไปลึกๆครับหงายดอก ยัดไปเลยครับ วางเลย
แล้วเทียนนี่วาง นอกเลยเทียนวาง
วาง
ตั้ง พิงไว้ครับ ดอกไม้จันทร์ด้วยนะครับเดี๋ยวขอดอกไม้จันทร์
ดอกไม้จันทร์
เรียบร้อยครับ
อันนี้เข้าไป อย่าโยนนะครับอย่าโยนนะครับหย่อนนะครับ อย่าโยนนะครับอย่าโยนนะครับหย่อนแล้วก็เลยหยิบนะครับ โยนถึงเราเสียครับ แล้วเสื้อผ้าเดี๋ยวก่อนเอาเสื้อผ้าก่อนครับ เสื้อผ้าเนี่ย ใครจะเอาก็เอาไปครับของเปล่าประโยชน์เป็นไฟนะครับ
ใครจะเอาก็ทำบุญไป
ไม่เผาแล้วมันอยู่ใกล้โรงเรียนแล้วไฟมันเยอะครับ
ความเยอะ